สวัสดีครับทุกคน ผมโจ้หนึ่งในแฟนนรกจาก Twin Monkey นะครับ วันนี้ตัวเกม Elpis Battle เขาเพิ่งปล่อยตัว Airdrop Campaign มาครับ ก็เริ่มวันนี้นะครับ วันที่ สิบสาม ตุลาคมครับ จะไปสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับ ซึ่งตัวเกม Elpis Battle เนี่ยมันก็เป็นเกม Turn Based อาร์ พี จี นะครับ บน Binance Smart Chain นะครับ เขาบอกว่าตัวเกมเนี้ยมันไม่ใช่ Play to Earn นะครับ แต่ว่าเป็น Play and Earn ครับ ตัวเกมก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ที่จริงผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับ ก็อาจจะไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description นี้นะครับ ตัวเกมเนี่ยมันก็อยู่ในช่วงนี้นะครับ October ก็เดี๋ยวจะมี ไอ ดี โอ ครับ และในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยครับ ก็จะมีตัว Beta Version ออกมา และจะเป็น Mainnet Release ออกมาตอนเดือนธันวาคมครับ ตัวเต็มครับ แล้วก็จะค่อยๆอัปเกรดตัวฟีเจอร์ระบบต่างๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ที่ผมสนใจคิดว่าผมจะเข้าเกมนี้ก็เพราะว่าตัวเกมเนี่ยครับมันได้ทีม Advisor มาจาก bunicorn ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังทำรายได้ให้หลายๆคนอยู่นะครับ เกมนี้ครับ ผมคิดว่ามันก็น่าจะมั่นคงพอสมควรนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาแนะนำนะครับ ผมแค่มาแชร์ประสบการณ์มาบอกต่อแคมเปญ Airdrop อันนี้เฉยๆนะครับ ผมไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับ เพื่อนๆที่คนไหนที่คิดจะลงทุนเนี่ยก็ต้องศึกษาแล้วก็หาข้อมูลเองนะครับ ไม่ต้องมาเล่นตามผมครับ ผมเล่นของผมอยู่แล้ว ตัว Airdrop เนี่ยครับ มันก็จะแจก reward ทั้งหมด สามแสน อี บี เอ ครับ ซึ่งก็เริ่มวันที่ สิบสาม จบวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผู้ชนะเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งพัน คนครับ ที่จะถูกเลือกแบบ random ครับ แต่ละคนเนี่ยก็จะได้ตัว อี บี เอ เนี่ยทั้งหมด สามร้อย อี บี เอ ครับ แล้วก็ สามสิบ ผู้ชนะครับที่มีคะแนนสูงสุดครับในการเนี่ยครับ highest entry ครับ ก็คะแนนต่างๆนะครับ รวมถึงการแนะนำเพื่อนครับ ก็จะได้ ticket สำหรับตัว ไอ ดี โอ Whitelist นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ คนที่จะถูก random นะครับ จะได้ตัว ticket ของ ไอ ดี โอ Whitelist เหมือนกันครับ ก็มันก็มีโอกาสได้ทุกคนครับ เพราะว่าเนี่ยครับ ตรงนี้ก็ random นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ random นะครับ จะมีแค่ สามสิบ คนเท่านั้นที่ถูกล็อกให้สำหรับผู้คนที่ refer คนได้มากที่สุดครับ ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดก็ง่ายๆครับ ก็เหมือนกับเกมทั่วๆไปครับ ก็ไปจอย Discord เขาไป visit เว็บไซต์ แล้วก็ไป follow Twitter เขาไป retweet นะครับ แล้วก็ไปจอย Telegram Group แล้วก็ไปจอยตัว Channel ของ Elpis Battle ครับ แล้วก็เราก็จะสามารถได้ลิงก์นี้มาครับ แล้วเราก็สามารถไปแนะนำเพื่อนๆต่อได้ครับ ทุกๆการ refer เนี่ยก็จะได้ หนึ่ง คะแนนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็อาจจะลอง เข้ามาร่วมกิจกรรมได้ครับ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้าง อย่าลืมช่วยผมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.